สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะ แนวทางหุ้นดาวโจนส์ปกตินะคะ พี่น้องจ๋า เมื่อคืนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย แนวทางออกสองสี่กับเก้าห้าก็จะสั่นๆนิดนึงนะคะ พี่น้องจ๋าไม่ได้เอาขากล้องมานะคะ พี่น้อง ก็ ใช้มือถือเอานะคะ ถ้าไม่ค่อยได้ยินเสียงก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้ จำเป็นจริงๆนะคะ ก็แนวทางเราออกนะคะสี่สองเนาะสรุปกันก่อนนะคะของวันที่ วันที่หกนะคะ ออกสองสี่นะคะ มาอยู่นะคะสองสี่สี่สองตัวชอบนะคะ ตัวเด่นมาทั้งสองตัวเลยนะคะ พี่น้องจ๋า มาทั้งสองนะคะ ก็ น่าจะ มีคนโชคดีบ้างเนาะพี่น้องเนาะมาทั้งสองทั้งสี่ขนาดนี้นะคะ พี่น้องจ๋า ก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็วันนี้เขียนสำเร็จไว้เรียบร้อยนะคะ พี่น้องจ๋าเขียนสำเร็จไว้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะของวันที่เจ็ดนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปในการแจ้งเตือนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปตามต่อกันนะคะสำหรับวันที่เจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับวันที่เจ็ดนะคะ เขียนไว้ยังแล้วเลยนะคะ พี่น้องจ๋าวันที่เจ็ดเดือนสี่ปีหกสี่นะคะ เขียนปากกานะคะ ไม่ชัดต้องขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้ ก็ แอดเพียรชาแนลเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางหุ้นดาวโจนส์ปกตินะคะ ให้เด่นห้ากับเด่นหนึ่งนะคะ เด่นหนึ่งและเด่นห้านะคะ วิ่งเก้ากับศูนย์นะคะ เรามาเจาะคู่คู่หนึ่งกันนะคะ มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเก้านะคะ วิ่งรูดได้นะคะ สายวิ่งสายรูดเนาะ ส่วนห้าก็มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าเก้านะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ เดี๋ยวเน้นให้นะคะ พี่น้องจ๋า เด่นหนึ่งและเด่นห้านะคะ ชอบนะคะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้านะคะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้านะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะคะ มีความสุขเฮงๆรวยๆปังๆทุกๆวันนะคะสำหรับคลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า